โอ้ตรงนั้น3ตัว ตรงนั้น3ตัว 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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับ freshz เอง วันนี้นะคะเราจะมาเล่น jukucrushserver กัน คือมีน้องๆนี่แบบว่าขอกันมาเยอะมากๆมากจริงๆนะขอโทษที่ไม่ได้มาเล่นเลย เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีในโปรเจกต์นี้ แล้ววันนี้ก็เลยนึกได้ว่า เอ๊ะ เรามีสิ่งหนึ่งที่ค้างคากับลุงเบสอยู่นั่นก็คือหัว Wither Skele คือนานมากที่เราเล่นกับหนุ่มแม็กแล้วเราก็ไม่ได้ หาของคืนลุง แล้ววันนี้เราจะเอาไปคืนกันนะคะ หา นี่ไงได้แล้ว เทปแมน นะคะ ตอนนี้เฟสใช้ดาบ looting 3 ค่อนข้างดีเลย โอเคอยู่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้ย มาแล้ว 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 อุ้ย เจ็บ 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 อุ้ย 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 ไอ้นี่มา มันเคยทำเราตาย มันเคยทำ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 โอเค ส่งกลับไป ส่งฮอนคูไป เฮ้ย ระวังเอ้ย เกือบ แล้ว เกือบแล้ว อีกนิดเดียว โห มันหนีไปได้นะคะ ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เมื่อกี้เห็นตรงนี้อยู่อีกตัวหนึ่งเลยนะ Wither Skele นายหายไปไหนดูได้มาแล้ว โห เท่มาก อ่ะ เก็บไว้ก่อน อู้ ทางนี้มีอะไรด้วยเนี่ย น่าไปแฮะ คือเฟซเพิ่งมา Nether ปราสาท Nether ครั้งแรกด้วยนะ ก็ยังไม่ค่อยรู้ทางอะไรมากมาย เฮ้ย ตรงนั้นเกิดแล้วนะคะ 2ตัวต้องไปจัดการมันก่อนที่มันจะจัดการเรานะ รีบเลย รีบเลย นายมาทำกับเราอย่างนี้ไม่ได้นะ ฮัลโหล อู้ เจอ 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 อุ้ย เจ็บ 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 เอ้ย ไม่ได้ด้วย โอ้ my god เมื่อกี้โดนอะไรตีวะ อู้ นี่ไง นี่ไง ข้างบน ข้างบน สอยลงมา อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อย ตาย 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 เพลงก็เกือบตายดิเมื่อกี้นี่ โอเค ข้างบนนี้มี Wither Skele ด้วย โอ้ย มันมาแล้ว มา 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 โอ้ย โอ้ย นาย นาย ใจเย็น นาย อู้ ได้หัวแล้ว ได้หัวอีกอันนึง เราได้หัวอีกอันนึงแล้ว โอเค ใช้เวลาไป4นาทีกับการ หาหัว Wither Skele นะคะ เดี๋ยวเราขอปั๊มเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะปั๊ม beacon ด้วย เอาไว้ในเมืองอะไรอย่างงี้ เฮ้ย ปากกาโฮ ปากกาโฮ ไม่ตายสักที เฮ้ย ข้างบนมี Wither Skele นะคะ หวังว่ามันจะ drop หัวให้เราแล้วกันเนาะ อีกแค่หัวเดียวเราก็ได้แล้วนะ เราก็จะเป็นอิสระจากลุง <laughs> ติดหนี้มานาน โอเค มีอีกปะ มีอีกไหม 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 Wither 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 ออกมาได้แล้ว ฉันให้อภัยนายนะ ถ้านายให้หัวเราอีกหัวเดียว เราอะจะไม่โกรธนายเลย นี่ไง นี่ไง มาแล้ว เจอแล้ว ตัวหนึ่ง อู้เจ็บ โอ้ไม่ได้ว่ะ เศร้าใจยิ่งนะ Sky Record ขณะนี้มองจากด้านบนเห็นเหล่า pigman เต็มไปหมดเลยนะคะ สามารถตรวจสอบบรรยากาศได้ที่ jukucrushserver เมื่ <gasps> อกี้มันมีอะไรวิ่งมา อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไง โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ เกลียดปลากระหู้มากเว้ยแบบมันยิงเราอะเคยตายกับมันมาหลายรอบแล้วอะจะไม่ทนแล้วนะแล้วเมื่อไหร่ Wither Skele จะออกมาอีกตัวหนึ่ง อีกแค่หัวเดียวก็จะเป็นไทยแล้วนะโอ้ย เหงาจังเลยเดินเล่นเนี่ยฮะเฮ้ยเจอแล้วเราเจอเหยื่อแล้ว เจอเหยื่อแล้ว เจอเหยื่อแล้ว นี่กระโดดฟัน เอ้ย อย่าเพื่อนใจเย็นโอ้โห โอ้โหไม่โดน ปึ๊บเอากลับไปด้วยนั่นแหละเยี่ยมตายแล้ว มันตายแล้วมันทำกับเราเยอะมันตายแล้วขณะนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะเพิ่งได้2หัวจริงๆเหรอเฮ้ยเจออีกตัวนึงแล้วเจออีกตัวนึงแล้วมาเร็วมาเร็วมานี่เร็วลงมาเร็วอย่าขึ้นไปบนนั้นสิเร็วเอ้ยมันไส้มันไส้ เอาอีกแก มัน drop อย่างงี้อีกแกตอนนี้ชุดเริ่มไปแล้วนะคะเริ่มไปแล้ว <laughs> อีกนิดนึงนะนี่เจออีกตัวนึงละเจออีกตัวนึงแล้วเจออีกตัวนึงแล้ว วุ๊บ มานี่เร็วบอยคำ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  คำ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  โอ้ my god what the hell เอางี้จริงเหรอเฮ้ยใจร้ายเวอร์เว้ยรู้สึกเหงามากเลยค่ะท่านผู้ชมคะมันจะจบคลิปแล้วเนี่ยค่ะอีกสองเอ้ยค่ะอีกอันเดียวเนี่ย อ้าวตอนนี้เราเจออีกตัวหนึ่งแล้วค่ะหวังว่ามันจะให้โชคลาภกับเรานะ เอ้ยไม่เอาชาโคแล้วลูกที่บ้านมีเยอะแล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรในชีวิตเลยนะณจุดนี้ Come on come on come on ดอบดาบด้วยโอ้ยครั้งนี้โคตรพีค ไอ้ผ้า จะเอาหัวนายนะเฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวมาเริ่มสองตัวนี้สักตัวหนึ่งอะโอ้ยไม่ได้โอ้ยได้มันเอาดาบไปแล้วมันเอาดาบไป มัน ไม่ดรอปน่ารักจังเลยวะ โอ้ตรงนั้นสามตัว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 อู้ยต้อง drop สักตัวแหละว้าจริงๆนะจริงๆนะ ชีนะ เรียงรายลงมาลูก ลงมาอุ้ยไม่ drop เลยว่ะ เว้ยทำไมอะ ทำไมไม่ drop เฮ้ยมีเพื่อนมา <laughs> เขาจะมาทำอะไรกันนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนละกันนะคะมันทำไม่ได้ว่ะ ฟาร์มมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ไว้ เดี๋ยว ถ้าเราหาเจอเราจะไปคืนลุงเบสกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะ แล้วเจอกัน EP หน้าอยากให้ทำอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเฟซจะให้มาเล่นให้ดูกันไปแล้วบ๊ายบาย